ราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับผมวันนี้มีมาแบ่งปันงานหลากหลายรายการเช่นเคยครับนี่ครับสนใจนะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับติดต่อสอบถามครับ0620890157ครับย้ำอีกครั้งครับ0620890157มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับนี่นะครับนะหรือสแกน QR code ครับพี่ๆครับ มีสมาชิกมากกว่า 14,000 ท่านนะครับนะเป็นยอดการันตีนะครับส่งของจริงตรงตามปกทุกวัน นะครับนะยกเว้นวันหยุดราชการครับวันนี้ก็หลากหลายรายการเช่นเคยนะครับนะก็ค่อยๆรับชมกันไปนะครับพี่นะว่างเว้นจากภารกิจครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1ครับพี่นี่หมายเลข1ครับ หมายเลข1เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะเนื้อแก่งครับพี่องค์นี้มีคราบแบบนี้ครับสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะ ปกคลุมทั่วองค์เลยครับพี่นี่หมายเลข1นะครับ องค์นี้เนื้อแก่งนะครับพี่นะเนื้อแก่งครับพี่นี่ครับ ครับเก่ามากๆนะครับพี่เนื้อเก่ามากๆครับองค์นี้หมายเลข1เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะ เนื้อหาเก่าเนื้อแก่งครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข2เป็นฐานแซมครับพี่นะครับนะเป็นฐานแซมวัดระฆังครับนี่องค์นี้ครับเนื้อหนุบนุ่มเลย นะครับองค์นี้นี่นะครับขอบตัดครูดนะครับนะด้านหลัง หมายเลข2ครับพี่เป็นฐานแซมนะเนื้อหาสวยครับนี่องค์นี้ครับ เนื้อหาสวยมากๆนะครับพี่นะหนึบนุ่มเลยนะครับนะองค์นี้นะครับมีคราบฝุ่น นี่ครับคราบไข่ติดนะครับนี่ฐานแซมวัดระฆังนี่ก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับพี่ๆนะนานๆต้องออกมาทีนะครับพี่ นานๆก็เอาออกมาทีก็บอกกัน ตรงๆนะครับพี่นะบอกกันตรงๆเนี่ย ครับ หมายเลข2ฐานแซมนะครับนะ ต่อไปครับหมายเลข3พี่นะครับหมายเลข3สภาพผ่านการใช้นะครับนะนี่ครับหมายเลข3สภาพผ่านการใช้มาครับพี่นี่ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับนะเป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับสภาพผ่านการใช้เลื่อมๆเลยนะครับพี่นะใครรับสภาพได้ก็ นะครับลองทักมานะครับพี่นะเนื้อหนุบนุ่มชุ่มฉ่ำเลยพี่นะครับนี่หนุบนุ่มชุ่มฉ่ำครับนี่ เนื้อสวยแต่สภาพผ่านการใช้มาครับพี่บริเวณด้านหน้าก็จะสึกๆหน่อยนะครับนี่ใช้พุทธคุณนะครับพี่อ่ะ แต่เนื้อเก่าสวยดีนะครับพี่นะเนื้อเก่าสวยดี นี่ครับผ่านการใช้มานะครับนะพิมพ์ทรงเจดีหมายเลข3ต่อไปครับหมายเลข4ครับ หมายเลข4นี่ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพี่โอ้โหองค์นี้ครับนี่ ขอบตัดปีกออกนะครับพี่นะ เกศเลี้ยวแหลมทะลุเนื้อหาหนึบๆครับพี่ครับนี่ ดูพุนๆร่องรอยแยกนะครับนะของมวลสารนะครับ องค์นี้สวยอีกหนึ่งองค์นะครับพี่นะสวยอีกหนึ่งองค์ก็คัดมานะครับพี่นะคัดมาเนี่ยที่น้องบอกว่าสวยทุกองค์ก็คือว่าแบบ คัดมาให้พี่ๆนะครับนะคัดมาให้พี่ๆกันแล้วนะครับพี่ก็ แล้วแต่พี่ๆนะครับนะว่า ชอบรายการไหนครับพี่ย้ำกันทุก EP นะพี่นะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีครับพี่องค์นี้หมายเลข3นะเกตทะลุซุ้มครับพี่ นะครับเป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ <coughs> ต่อไปครับเกตทะลุซุ้มหมายเลข5นี่ครับพี่ก้อนมวลสารเนี่ยครับ เนื้อหาเก่ามากๆนะครับพี่นะแบบนี้ครับนี่ วัดระฆังเกตทะลุซุ้มหมายเลข5หลังเรียบๆนะครับพี่นะ เนื้อสวยครับพี่ๆครับ มวลสารก้อนเบ้อเร่อเลยพี่พิมพ์ทรงสวยเนื้อฉ่ำดีนะครับหมายเลข5 <coughs> ต่อไปหมายเลข6หมายเลข6เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่นี่พิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับวัดระฆังครับองค์นี้มีสภาพฝุ่นแบบ เขาเรียกผิวหิ่งหิ่งอ่ะนะครับผิววางหิ่งหิ่งนะพี่นะเขาวางแบบว่า ผสมปนเปอ่ะนะครับพี่นะผสมปนเปไปหมดอ่ะนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่ครับ1ใน 4-5 พิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ1ใน 4-5 พิมพ์ใหญ่องค์นี้สวยนะครับพี่นะนี่องค์นี้สวยสภาพหิ้งเดิมเลย นี่ครับ หมายเลข5นะครับพี่นะ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลข6นะครับนะหมายเลข6นี่จะเป็นนี่ครับได้ไหมหนึ่งองค์ครับพี่เนื้อขาวนวลเสียนกลม นี่ครับเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับนะเป็นพิมพ์ทรงพระประธานครับเนื้อสวยมากๆครับพี่องค์นี้ นี่ครับพี่เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยมากๆครับนี่ พิมพ์ทรงพระประธานนะครับนะ หรือพิมพ์พระแก้ววัดระฆังครับพี่ ตรงนี้สวยมีคราบฝุ่นคราบอะไรติดก็ธรรมชาตินะครับพี่นะธรรมชาติครับ หมายเลข7นะครับพี่นะไปกันแบบไวๆเลยนะครับนะไปกันแบบไวๆเลย นะครับต่อไปครับหมายเลข8ครับ หมายเลข8นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่ครับ ไม่ใช่นะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับนี่เป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับพี่ไหล่เขาจะเป็นกว้างๆหน่อยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เชียงแสนนะครับนะรุ่นเก่าๆเนี่ย นะครับน่าจะพอทราบดีนะพี่นะน่าจะพอทราบดีครับพี่เขาแบ่งกันไปว่ามี เชียงแสนมีสุโขทัยนะครับพี่องค์นี้เนื้อออกแก่น้ำมันต่างอิ้วนะครับพี่นะสีออก น้ำตาลนุ่มๆชุ่มๆครับนี่ เนื้อหนึบๆเหนอะๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เชียงแสนนะครับพี่นะก็ นานๆเจอไม่กี่องค์นะพี่นะนานๆจะเจอสักองค์นะครับพี่นะนานๆจะเจอสักองค์ครับ ช่วงนี้ฝนจะตกอีกแล้วนะพี่นะจะเข้าหน้าฝนกันแล้วนะครับนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่โอ้โหเดินทางก็ลำบากนะพี่นะด้วยความระมัดระวังเนาะครับพี่เนาะรถราอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้เสมอนะครับพี่ อย่าใช้ชีวิตประมาทครับนี่โอ้โห หน้าฝนด้วยเนาะพี่เนาะลมก็แรง ฝนก็ตกนะครับเดี๋ยวนี้แบบธรรมชาติแบบโหดมากนะครับพี่นะ นี่ครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9หมายเลข9พิมพ์ทรงเจดีบางขุนพรหมนะครับพี่นะพิมพ์ทรงเจดีบางขุนพรหมครับนี่ เนื้อสวยแห้งๆครับเป็นพระลงกุนะพี่นะมีคราบกรุนี่ครับ คราบกุคราบเก่าเนื้อเก่าแห้ง เป็นบางขุนพรหม พิมพ์ทรงเจดีนะครับพี่นะพิมพ์ทรงเจดีก็เมื่อวานก่อนนี่ก็เจอสักองค์นะพี่นะนี่ครับวันนี้มีมาแบ่งปัน1องค์นะ นะครับหมายเลข9ครับพี่หมายเลข9นะ หมายเลข10ครับนี่หมายเลข10สภาพหิ้งผิวสวยนี่ครับ สภาพหิ้งเกอะเลยนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่ๆองค์นี้โอ้โหใช้ได้นะต้องบอกว่า แบบยังไงอะ คลาสสิกสุดๆนะครับพี่นะคลาสสิกสุดๆครับนี่ดูนี่ หิ้งมากๆนะครับพี่นะหิ้งมากๆครับผิวครับนี่ดูดิ แบบไม่ได้มีอะไรติดนะพี่นะเป็นสภาพแบบวางนานมากๆนะครับพี่ดูดินะครับคราบฝุ่นนี่ติดกันเป็นผลึกเป็นก้อนเลย เป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มหลังเรียบ นี่ครับขอบไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยนะครับพี่นะขอบไม่มีฝนคือว่าสวยสมบูรณ์นะครับนะสวยสมบูรณ์สภาพหิ้ง นะครับพี่ นี่ครับหมายเลข10ครับ หมายเลข11เป็นพระกู่เนื้อดินนะครับนะเป็นพระกู่เนื้อดินมีใบหน้าใบตานะครับนะเห็นใบหน้าใบตาเลยองค์นี้นะครับเป็นพระรอดนะครับนะเป็นพระรอดเนื้อดินนะครับองค์นี้โอ้โหดูนี่ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่มีเหมือนมีแบบว่าเป็นสาย ที่รัดหน้าอกนะพี่นะเขาไม่เราไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรเนี่ยพี่ครับ เห็นชัดเจนเลยพี่นะครับนี่ เป็นพระรอดพิมพ์เล็กนะครับพี่นะพิมพ์เล็กเนี่ย เนื้อหาสวยดีนะครับพี่นะเนื้อหาสวยดีครับ ค่อยๆพิจารณากันดูนะครับพี่นะค่อยๆพิจารณากันดูแล้วกัน เนื้อสวยนะครับนะ นี่ครับ พระรอดหมายเลข11นะครับพี่หมายเลข11ครับ หมายเลข12นี่นะครับหมายเลข12ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับพี่นะอกวีนะพี่นะเป็นอกวีพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหาครับพี่แบบนี้เก่านะ นี่ครับ มวลสารเยอะๆครับพี่นี่ พิมพ์ใหญ่อกวีหมายเลข12นะครับพี่นะหมายเลขนี้โอ้โหสวยเนื้อฉ่ำมากๆนะครับพี่นะเนื้อฉ่ำมากๆนี่ด้านหลังนี่ครับ รอยยุบตัวย่นตัวนะครับพี่ เนื้อหาเก่าสวยนะครับหนึบนุ่มเลยพี่หนึบนุ่มนะครับพี่ลักษณะนี้ครับ หมายเลข12สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพี่นะนี่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับต่อไปหมายเลข13ครับ <coughs> ก็ดูกันชมกันไปเพลินๆนะครับนะ นี่ครับหมายเลข13นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนื้อฉ่ำสวยออกสีขาวนวลๆเลยครับพี่ นี่ครับ ตลับสีทอง1ใบนะพี่นะโอ้โหเนื้อนะครับนะเนื้อหนึบๆเลยนี่ เนื้อฉ่ำมากนะครับพี่นะเนื้อฉ่ำหลังเป็นหลังเรียบนะครับพี่นะนี่มีร่องรอยขีดข่วนนิดๆครับ ผิวกายภาพด้านนอกเนี่ยดูแบบว่า หนึบสวยเลยนะครับพี่นะดูเนี่ย โอเคเลยนะพี่นะโอเคเลยนะครับเนื้อหาลักษณะนี้นะ หมายเลข13ครับ ไปหมายเลข14วันนี้มีมา1องค์นะครับพี่นะมีมา1องค์ครับเป็นซุ้มกอนะครับนะเป็นซุ้มกอเนื้อดินครับ พระเนื้อดินซุ้มกอนี่ครับหนึ่งในเบญจภาคีครับพี่ๆ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ข้างกนกบัวเล็บช้างนะครับพี่นะ นี่ครับ เนื้อมันสวยมากๆนะครับพี่นะมือเนื้อมันสวยมากๆครับนี่ ข้างกนกนะครับพี่นะลอดซอกแขนนี่ดูเม็ดมวลสารนี่ครับ เนื้อฉ่ำสวยงามมากๆนะพี่นะองค์นี้ หมายเลข14ต่อไปครับหมายเลข15ครับนี่ อกวีพิมพ์ใหญ่หมายเลข15เนื้อแก่ น้ำมันต่างอิ้วนะครับออกสีเข้มๆครับพี่เนี่ย นะครับเนี่ยออกสีเข้มๆมวลสารเยอะมากๆนะครับพี่นะน้องสังเกตดูที่ว่าถ้าเป็นแบบว่ามวลสารเนื้อฉ่ำๆเนี่ย นะครับมวลสารแบบเนี่ยนะครับเขาจะเยอะมากๆเลยนะพี่นะบริเวณด้านหน้าหรือด้านหลังนะพี่ นะครับและเนื้อฉ่ำมากๆเลยเนี่ย นะครับนะแขนเรียวเล็กนะครับนะหด การหดตัวของมวลสารเนี่ยครับ มีคราบไข่ขึ้นนะครับนะ บางๆก็เกือบทั่วบริเวณทั้งองค์นะครับพี่เกือบทั่วบริเวณทั้งองค์ครับ หมายเลข15นะครับ ต่อไปครับหมายเลข16หมายเลข16นี่เขาบอกว่ามันเป็นพระเนื้อดินนะครับนะเป็นพระเนื้อดิน นะครับเป็นพระกุทางภาคเหนือนะครับนะเขาบอกว่าเป็นพระลบ นะครับเป็นพระลบลำพูนนะครับนะเป็นพระเนื้อดินน้องเพิ่งเคยเจอนะพี่นั่น นะครับ น้องเพิ่งเคยเจอก็แปลกตาดีนะถือว่า แบบนี้ก็ สมบูรณ์เลยนะครับพี่นะเท่าที่น้องดูเนี่ย นี่ครับเป็นพระเมืองเหนือนะครับพี่นะเป็นพระเมืองเหนือครับเขาเรียกว่าพระลบ ลำพูนนะครับนี่พระลบลำพูน พระลบพระรอดอะไรนะพี่นะครับนะไม่แน่นะออกเวลายามข้าศึกอะไรประมาณนี้นะครับนะพกติดตัวอะไรประมาณนี้พี่ นะครับเนี่ยลักษณะก็คล้ายๆกระสุนอยู่นะพี่นะเนี่ยคล้ายๆกระสุนอยู่ไม่แน่นะพี่นะ ต้องลองศึกษาประวัติอีกทีนะครับพี่นี่ พระลบลำพูนครับพี่ก็เพิ่งเคยเจอองค์แรกนะ นี่ พี่ๆท่านไหนชอบก็นะครับนะปิดได้นะครับนะปิดได้เลยนะครับหมายเลข16หมายเลข17ปกโพเนื้อแก่ง วัดระฆังนี่โอ้โห นี่ครับ ปกโพเนื้อแก่งเก่ามากๆนะครับพี่นะแบบนี้นะ ดูคราบนะครับมีคราบกุนะพี่นะเหมือนมีคราบกุเนี่ย นี่ครับพี่ ด้านหลังนี่รูพุนๆเพียบเลย เป็นปกโพนะครับนะเป็นปกโพพิมพ์ใหญ่ นะครับวัดระฆังเนื้อเก่าจัดเลย นี่ครับ หมายเลข17นะพี่นะหมายเลข17ไปกันไวๆเนาะครับพี่เนาะเดี๋ยวน้องไปธุระต่อนะครับ ขอรูปภาพทางช่องทาง ช่องทางไลน์ได้นะพี่นะขอรูปภาพทางช่องทางไลน์ได้ครับพี่หมายเลข18ครับพี่นี่ ตรงนี้มีคราบดำๆครับ เนื้อหนึบสวยนะครับพี่นะองค์นี้นะครับเราเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่นี่ นะครับเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่นะ เนื้อสวยนะครับพี่ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มหมายเลข18นี่ครับ <coughs> ช่วงนี้ก็มีแต่คนถามหาเป็นพระสมเด็จล้วนๆเลยเนาะพี่เนาะนี่ครับหมายเลข19นะครับพระเหรียญน้องก็ไม่ค่อยได้เอาลงครับพี่ เนี่ยครับพระเหรียญก็มีนะพี่นะเนี่ยจะเป็นพระ เดี๋ยวพระเนื้อดินสักอีกวันสองวันนะพี่นะเมื่อวานนี้นะครับนะเขาโทรมานัดนี่น้องไม่ได้ไปโอ้โหติด นะครับภารกิจมากมายนะครับพี่ภารกิจมากมาย เดี๋ยวไปดูให้นะครับพี่นะสำหรับ นะครับที่จองไว้เนาะครับเนาะที่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อดินนะพี่นะครับผม ติดต่อไว้แล้วนะครับนะเดี๋ยว ไปดูว่าได้กี่องค์นะครับพี่นะเขาก็บอกว่าค้นหาอยู่กำลังค้นหาอยู่ ว่าเขามีกี่องค์นะครับแล้วก็แปลกตาดีนะครับพี่โอ้โหตรงนี้เก่ามากนะครับพี่นี่ บริเวณด้านบนครับ ก็แปลกตาดีนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะครับเป็นพระ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ นะครับน้องก็ไม่เคยเจอนะพี่นะนี่ครับตรงนี้หมายเลข19นะครับพี่นะหมายเลข19ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นะครับมวลสารเพียบเลย นี่ครับพี่ๆครับ หมายเลข19นะครับของแปลกๆเนี่ยนะครับนะส่วนมากนี่โอ้โหปิดไวมากนะพี่นะน้องบางทีน้องตกใจนะครับบางทีน้องตกใจนี่ครับหมายเลข20ครับ หมายเลข20นี่จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมไหมพี่นะครับนะ จะเป็นเกศบัวตูมนะเกศบัวตูมหรืออกวีนะครับพี่นะลองดูนะครับอกวีนะ นี่ครับเนื้อแบบ ล่องตะไคร่น้ำเนื้อหาเก่ามากนะครับพี่องค์นี้ เนื้อฉ่ำมากๆเลย จะเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะครับใครแบบ พี่ท่านใดชอบสายแบบ พระเนื้อดินนะพี่นะลองติดต่อมานะครับเผื่อน้องมีนะพี่นะแบ่งปันเป็นสายพระกู่เก่าเนี่ย นะครับก็มีเยอะอยู่นะครับพี่นะมีเยอะอยู่ นะครับ ตรงนี้เนื้อฉ่ำนะครับพี่เนื้อฉ่ำสวยเลย นี่ครับ อกวีพิมพ์ใหญ่หมายเลข20หมายเลข21เป็น หลวงพ่อโตพิมพ์เล็กนะครับนะเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตวัด บางกระทิงนะพี่นะตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนเนื้อผงน้ำมันนะครับพี่นะเนื้อเก่าจัดเลยนี่ น้องก็มองไปตามภาพนะครับนะบรรยายไปตามภาพครับพี่ไหนเก่าก็เก่านะ เนี่ยครับ เนื้อออกผงน้ำมันนะครับนะเนี่ย เนื้อเก่าชุ่มชื้นเลยพี่เนี่ย หลวงพ่อโตครับ วัดบางกระทิงนะครับนะองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะเนี่ยเป็นพิมพ์เล็กครับ สวยนะครับนะสมบูรณ์ไม่มีบิ่นไม่มีหักเลยนะครับพี่นี่ เนื้อดีมากๆนะครับพี่มาเนื้อดีมากๆหมายเลข21นะครับหมายเลข21หมายเลข22หมายเลข22นี่มีคราบกุนะครับพี่นะมีคราบกุนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นี่ โอ้โหนี่ครับนี่ด้านหลังครับ องค์นี้เนื้อมีความแข็งแกร่งนะครับพี่นะเนื้อมีความแข็งแกร่งมีคราบกุครับพี่ นะครับตรงนี้แกะปูนเปลือกหอยนะครับนะมีคราบกุและเนื้อเนี่ยนะครับมันแข็งมากๆนะพี่นะเนื้อนี่แข็งมากๆนะเหมือนเนี่ย ดูดิพี่นะครับนะเหมือนเม็ดมวลสารเนี่ยฝังแบบโอ้โหนะครับ เนื้อหานี่อย่างกับบางขุนพรหมเลยนะพี่นะมีความแห้งนะความแห้งความแข็งกระด้างนะครับนี่ครับพี่ ลองชมกันดูนะครับพี่นะ หมายเลข22ครับ หมายเลข23เนื้อแก่งพิมพ์ใหญ่อกกระบอก เนื้อขาวเลยครับพี่ตรงนี้ครับ ออกแกบปูนเปลือกหอยนะครับพี่นะมีความขาวเนี่ยครับ เนื้อหาสวยๆครับพี่นำมาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็มีพี่ๆ FC นะครับที่เป็น กำลังใจนะครับนะหรือคอยแบ่งปันกันนะครับนะไปออกมีกำไร นะครับหรือเก็บสะสมก็ นะครับนะยินดีนะครับพี่ มีกำไรไปต่อได้ก็แบ่งปันก็น้องก็ดีใจนะครับพี่นะ นี่ กำไรไม่มากครับพี่ช่วงนี้แบบเศรษฐกิจเนาะครับเนาะ นี่ครับหมายเลข23นะครับพี่องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะ ต่อไปหมายเลข24นะครับนี่หมายเลข24ครับเนี่ยนะครับมีพี่ท่านหนึ่งเอามาบอกว่าลงให้หน่อยนะครับพี่ เนี่ยครับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมองค์นี้ครับพี่สวยเดิมมากๆนะครับพี่นะสวยเดิมมากๆครับนี่ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กนะครับนะตลับนี่ครับ ยกซุ้มหัวสิงเนื้อเก่าแห้งๆเลยนะครับพี่นี่ เนื้อเก่ามีความแห้งมากนะครับแล้วองค์นี้สวยสมบูรณ์ฐานคมติดชัด นะครับนี่ สวยมากๆนะครับพี่นะสวยมากๆครับนี่ หมายเลข24ครับ ค่อยๆรับชมกันไปนะครับพี่นะต่อไปหมายเลข25ครับนี่ โอ้เสียงกลมมากๆครับพี่ตรงนี้ครับ ดูเนื้อหาครับพี่ๆนี่ เนื้อหานุ่มชุ่มฉ่ำ เนื้อสวยครับพี่ตรงนี้ครับ มีคราบไข่เนี่ยนะครับนะนี่ โอ้โหเนื้อฉ่ำมากๆครับพี่นำ หมายเลข25 26ฐานแซมวัดระฆัง หลังเรียบนะครับพี่ มวลสารเป็นก้อนเลยนะครับพี่นะมวลสารเป็นก้อนพิมพ์ลึกติดชัดนะครับนะ ตรงนี้ครับ หมายเลข26ครับพี่ หมายเลข27หมายเลข27นี่นะครับนะน้องสันนิษฐานว่านะครับนะเจ้าของเก่าเนี่ย นะครับเขาน่าจะมีการปัดออกนะครับพี่นะหรือมีการเช็ดล้างนะครับพี่นี่ นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับนะองค์นี้พิมพ์คมชัดสวยเลย นะครับพิมพ์คมชัดสวยเลยนะครับพี่ดู เป็นพระผงสุพรรณ นะครับเป็นพระกู่เนื้อดิน สายเบญจภาคีครับพี่ องค์นี้น้องสันนิษฐานว่าเจ้าของเก่าเนี่ยมีการเช็ดล้างนะครับนะมีการเช็ดล้างนะครับนะเหมือนแบบว่าเขาบอกว่ามีแบบ คราบกุหรืออะไรเนี่ยเยอะเกินไปนะพี่นะเขาเลยลองล้างดูว่า ลักษณะจะเป็นยังไง นะครับพี่นะ แบบนี้ก็ถือว่าเดิมสวยนะครับพี่นะสวยนะครับต้องใช้คำว่าสวยแต่ไม่ได้เดิมนะพี่นะเพราะว่า นะครับมีการเช็ดล้างนะครับนะ มีการเช็ดล้างทำความสะอาด นี่ครับ ผงสุพรรณนะครับนะหมายเลข26 27นะพี่นะหมายเลข27หมายเลข28ผิวหิ้งอีกหนึ่งองค์ครับพี่ครับ เนื้อแก่งนะพี่นะแก่ปูนเปลือกหอยเลยครับพี่นี่ดูนี่ พิมพ์ใหญ่ครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ28ครับ เดี๋ยว ไลฟ์มันจะเต็มนะพี่นะต่อไปหมายเลข29ครับ ต้องรีบหน่อยนะพี่นะนี่หมายเลข29พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับพี่องค์นี้ครับ เนื้อแกร่งนะพี่นะเนื้อแกร่งเก่งครับนี่ หมายเลข29เนื้อแก่งพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับ สภาพแบบมีฝุ่นติดๆนะครับแล้วมีฝุ่นติดๆนี่ครับ สวยงามนะครับหมายเลข29หมายเลข30อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับบอกว่าเป็นพิมพ์ข้างดอกไม้ครับพี่ๆครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ข้างดอกไม้นี่ครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นอักขระยันต์ นะพี่นะจะเป็นอักขระยันต์ครับพี่แต่เขาเรียกพิมพ์ข้างดอกไม้นี่ครับ เก่าแห้งมากๆครับพี่องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับนะบางขุนพรหม มีปางยืนปางนอนนี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ข้างดอกไม้ นะครับอกนูน หมายเลข30ครับพี่ ผิวแห้งนะครับแล้วมีคราบผุเก่าด้วย นี่ครับ วันนี้ก็มีมา30รายการนะครับแบ่งปันกับพี่ๆไป เหมือนเดิมนะพี่นะก็ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับโทรไลน์ ID 0620890157ครับย้ำอีกครั้งครับ0620890157ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่สแกน QR Code เข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้วันนี้ก็มีมาแบ่งปัน30รายการนะครับสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับพี่ครับ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับพบกันใหม่นะครับว่ามีอะไรจะมาแบ่งปันกับพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับนะกันช่วงในยามเย็นๆเนาะแต่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ